สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราจะพามาติดแอร์ มิตซู Heavy Duty นะครับ เป็นแอร์รุ่น srk yxs นะครับ ก็มาแทนรุ่น srk วาย วี เอส นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่วางขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีหน้าเลย ก็วันนี้เป็นเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าเราเอามาติดก่อนนะครับ ติดก่อนโชว์ก่อน เรามาเห็นก็ตัวรุ่นนี้เป็นชื่อรุ่น Deluxe นะครับ Deluxe Deluxe นะครับ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว ก็ต่างจากรุ่นก่อนที่ชื่อเหมือนกัน ตัวนั้นจะประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ที่เหลือ สอง ดาวก็เพราะทำความเย็นได้มากขึ้นนะครับ บี ที ยู เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นขนาด เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บี ที ยู ต่อชั่วโมงนะครับ ค่าไฟฟ้า ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อปี ค่า C ต่อชั่วโมงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับ ก็ลดลงจากรุ่นก่อนที่ได้ สาม ดาวนะครับ แต่ว่าได้กำลังทำความเย็นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็หน้าตาดีไซน์ก็จะเป็นรูปร่างโค้งมนสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ ภายในก็จะมี แผ่นฟิลเตอร์ สอง แผ่นเป็นแบบใสๆ แล้วก็เป็นวิตามินซีฟิลเตอร์นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณนะครับ ก็สารตัวนี้ก็น่าจะ หก เดือนก็หมดอายุการใช้งานนะครับ ก็สั่งซื้อเปลี่ยนใหม่ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น carbon filter นะครับกำจัดกลิ่น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฆ่าเชื้อยับยั้งแบคทีเรียนะครับ โอเค รูปร่างสวยงาม คงทน ก็ มิตซู เฮฟวี่ รับประกัน ห้า ปี ทุกชิ้นส่วนนะครับ อะไหล่ ห้า ปี เดี๋ยววันนี้เราจะติดตั้งแอร์ตำแหน่งนี้ แล้วก็เดินสายไฟ หนึ่งจุดห้า ออกไปข้างนอกนะครับ ก็ที่เลือกเดินสายไฟ หนึ่งจุดห้า เพราะว่าตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น เก้าพัน บี ที ยู แล้วก็กินไฟแค่ สามจุดสี่ แอมป์ ก็กินไฟเท่ากับหลอดไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ แปด หลอดประมาณนี้นะครับ เพราะรุ่นนี้ประหยัดไฟมาก เป็น ตัวประหยัดไฟนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้างานข้างหลังกัน ครับ ส่วนด้านหลังเราก็จะเดินรางมาแล้วก็ใส่ขาแขวนแขวนตัวแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราใช้ขาแขวนธรรมดาแบบ สี่สิบห้า เซนแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าระยะแอร์จะชิด ชิดเพดาน แล้วก็มันไม่สามารถใส่ขาได้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาใส่ขากระเช้า ครับ ขากระเช้าก็กำลังประกอบอยู่ เดี๋ยวรอดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับ ว่าขากระเช้าจะเป็นยังไง แล้วก็จะใส่รางโค้งขึ้นไปแล้วก็เข้า ส่วนตัวคอยล์ร้อนก็จะเป็นท่อทองแดงนะครับ ก็จะเป็น Mitsu Heavy Inverter จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ อ่า สวยงาม ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว ครับ ด้านข้างมีฝาครอบเรียบร้อย ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับ ส่วนตัวคอยล์เย็นข้างในก็ด้านข้างเครื่องก็จะมี โค้ด error code บอกนะครับ ถ้าเกิดเกิดปัญหาไฟไฟกระพริบหรือว่าขึ้นโค้ดแจ้งเตือนก็สามารถดูข้างเครื่องได้นะครับ ก็จะบอกโค้ดเบื้องต้นเกี่ยวกับแอร์ว่าเกิดปัญหาไหนนะครับ ก็สามารถดูด้านข้างเครื่องได้ด้วยตัวเองเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลุยงานติดตั้งกัน ส่วนติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกสเปคคร่าวๆกับการทำงานของเครื่องนะครับ โอเคครับ ไปเลย ครับส่วนรายละเอียดการติดตั้งเครื่องคอยล์เย็นก็วันนี้เราจะเอาออกทางด้านซ้ายมือนะครับสำหรับออกทางด้านซ้ายมือเราก็สลับท่อน้ำทิ้งนะครับ จากฝั่งนี้ก็ไปอยู่ฝั่งนี้ ให้ท่อน้ำทิ้งออกมาฝั่งนี้เราก็จะทำงานง่ายนะครับ ขันแฟร์ด้านใต้ของมิตซูก็สามารถถอดเพจตัวนี้ออกมาแล้วก็ขันแฟร์ด้านใต้ได้สะดวกนะครับ ส่วนเพจตัวนี้ที่อยู่ด้านใต้ก็จะตัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าออกแบบมาพิเศษนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนมันจะแข็งๆแล้วก็การตัดยากพอสมควรนะครับ ก็ใช้ฝีมือนิดนึงครับ ก็โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ไปลุยงานข้างนอกก็ลองเครื่องกันครับ ครับเราก็ติดตั้ง แอร์ มิตซู เอฟวี่ เสร็จแล้วนะครับ รุ่น Deluxe ก็ แอร์ตอนนี้ทำงานเย็นดี แล้วก็กินกระแสไฟเพียง สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ก็ประมาณ แปดร้อย วัตต์ครับ ก็ไปถือว่าประหยัดไฟ ก็พอห้องเย็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ก็จะลดกระแสลงมา ก็จะทำให้ประหยัดไฟยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว แล้วก็ตอนนี้ทำความ เย็นอยู่ แล้วก็เสียงระดับ ล่างๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เดซิเบล ก็ ขึ้นอยู่กับเราตั้งพัดลมนะ ถ้าพัดลมระดับต่ำเสียงก็จะต่ำตามนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า เดซิเบล ก็เพิ่มขึ้นตามระดับ ความแรงของลมนะครับ ก็ลมแรงก็จะทำให้เสียงดังตามมาด้วยครับ ส่วนการใช้งานรีโมท ส่วนรีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การใช้งานสาธิตคร่าวๆก็ ตัวนี้ ปิดเปิดปุ่มเดียวกันนะครับ on off ครับ ปรับอุณหภูมิขึ้นลง ครับ โหมดก็มี สาม โหมด โหมด cool โหมด dry โหมดพัดลมครับ ก็แนะนำโหมด cool fan speed ก็ตอนนี้เป็น auto อยู่ ก็ห้องร้อนลมแรง ห้องเย็นลมเบา ครับ ปรับได้อีก สี่ ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดเป็น ห้า ระดับ High ก็พอกด High ปุ๊บจะขึ้นรูปคนยกกล้ามก็คือ การเร่งทำความเย็นเต็มที่ เวลาเราเข้าห้องมาห้องร้อนมากๆ เราก็กดปุ่ม High นะครับ ห้องจะทำความเย็นเต็มที่ สิบห้า นาที แล้วก็กลับเป็นเป็นโหมดเดิมนะครับ ปุ่ม Eco ครับก็ประหยัดไฟ ล็อกการ speed ของรอบสูงนะครับ ก็ตรงข้ามกับปุ่ม High เนาะ ปุ่ม High เร่ง Eco ล็อกไม่ให้ speed รอบสูงก็จะเดินรอบกลางๆ ครับ โอเค เปิดฝามาที่ใส่ถ่าน ที่ใส่ถ่านอยู่ด้านหลังนะครับ เปิดมาก็จะเป็นที่ใส่ถ่านแบบนี้ รีโมทใหญ่ จับใช้งานง่าย ครับ ตัวนี้เป็น สาม ดี Auto ก็คือปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ ปรับขึ้นลง ปรับซ้ายขวา แล้วก็ปรับ สาม ดี ก็คือปรับได้หลายโปรแกรมนะครับ โอเค ปรับขึ้นลงครับ โอเค ปรับซ้ายขวาครับ ก็ได้หลายรูปแบบนะครับ หรือว่าจะกดเป็น สาม ดี ก็ได้ เขาก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับ โอเค สลินก็เงียบนะครับ On Off ตั้งได้เป็น เวลาเลยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากปิดตอนสี่ทุ่ม กดอันนี้ปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ กดเซตก็คือตั้งเวลาปิด ครับ อยากตั้งเปิดด้วยก็กด on ครับ ถ้าอยู่ หก ชั่วโมง เรากดเซตก็คือปิดตอน สี่ทุ่ม เปิดตอน หกโมงเช้า โอเคครับ แล้วก็ ตั้งเวลาปิดเปิดเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับ ก็คือปุ่มนี้ อันนี้คือแต่ว่าเราต้องไปตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ตั้งโปรแกรมเราก็ตั้งโปรแกรมปุ่มนี้ แต่ว่าอันนี้ให้ไปดูในคู่มือนะครับ เพราะว่าอาจจะยาว ครับ โหมด Sleep ก็ ไว้ใช้เวลานอน ครับ โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือ โหมดนี้นะครับ กดเมนูเป็นโหมด Auto Clean นะครับ กด สอง ครั้ง ถ้ากดครั้งเดียวจะเป็นการปรับแสงสว่างของหน้าจอนะครับ ปรับแสงสว่าง ศูนย์ คือปิด หนึ่ง ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น ซี แอล นะครับ ขึ้น ซี แอล ก็คือทำความสะอาดตัวเองนะครับ ก็กดเซตอีกทีหนึ่งก็เครื่องจะทำความสะอาด ตัวเองนะครับ ก็คือทำความสะอาดแผง อี วี เอ พี ก็ หนึ่ง เดือนกดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สำหรับ แอร์ มิตซู เอฟวี่ ก็ติดตั้งแล้วทำงานเงียบเย็นดีก็ใครจะซื้อ มาใช้ก็ราคาจะอยู่กลางๆนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เน้นคุณภาพนะครับ ไม่ได้เน้นราคาต่ำแข่งกับตลาดทั่วไป โอเคครับ ขอบคุณครับ เย็นแบบผู้ดีผู้ดี